สวัสดีครับ ผมชื่อไม้นะครับ ซึ่งผมนั้นก็ได้ทำ YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นช่อง YouTube ของผมนั้นได้ชื่อว่าช่อง MB My Book นะครับ แต่นับจากนี้เป็นต้นไปชื่อช่องของผมนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ โดยเปลี่ยนชื่อจาก MB My Book เป็น M Activity ครับ ซึ่งชื่อ M Activity นี้หมายถึงอะไรนั้นไปรับชมกันได้ครับ โดยช่อง M Activity ของผมนะครับ จะทำเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผมทำในชีวิตประจำวันครับ แล้วก็คือผมจะถ่ายสิ่งที่ผมทำอธิบายและบอกเล่าสิ่งที่ผมชอบดูชอบฟังและต่างๆนานานะครับ ซึ่งกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิด แล้วก็ไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ ถ้าเราอยากจะบอกเล่าให้คนอื่นเขาได้รับฟังเนี่ยมันก็ได้ครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ จากอดีตที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายมากเลย เรียกได้ว่าแค่มีใครมาทักนิดทักหน่อยเนี่ยผมก็กลัวและหนีแล้ว แต่ปัจจุบันนี้คือผมกล้าที่แบบว่าอยากจะเผชิญหน้าและบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ โดยที่กล้ามาออกนั่งต่อหน้ากล้องแบบนี้เรียกได้ว่าผมเปลี่ยนไปมากเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นประสบการณ์ มันสอนให้ผมได้พัฒนาขึ้นจากเมื่อก่อนที่ผมขี้อาย ปัจจุบันนี้ผมได้กล้าที่จะพูดต่อหน้าผู้คนมากขึ้น ซึ่งผมไม่ได้หวังที่จะให้ทุกคนเนี่ยต้องเข้ามาดูเป็นร้อยเป็นพันล้านนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยแค่วันละ 7 ถึง 10 คนไม่ต้องมากกว่านั้นผมก็พอใจแล้ว เพราะว่ามันที่ผมต้องการมันไม่ใช่ยอดวิวหรือยอดไลค์ แต่ผมแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นถึงตัวของผมเท่านั้น หรือใครจะไม่สนยังไงผมก็ไม่ได้ว่า เพราะการดูคลิปอะไรพวกนี้เนี่ยเราบังคับกันไม่ได้อยู่แล้ว ใครที่สนใจและอยากติดตามนะครับ เชิญกด Subscribe กดติดตาม ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมเนี่ยอายุปีนี้ 20 แล้ว แต่ยังโสดฮะ แค่ปล่อยนิดนึงไม่ อยากให้เครียดขนาดนั้น หรือ เติมอีกอย่างหนึ่งคือ อาจจะมองว่าผมเป็นคนน่ากลัวนะ แต่บอกเลยว่าผมน่ะอ่อนไหวมากกว่าที่คิด ถ้า อยากจะรู้ว่าผม เป็นอะไรมากกว่านี้ก็เชิญติดตามกันนะครับ วัน นี้คลิปแนะนำตัวก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ